สวัสดีคณะครูและคณะกรรมการตัดสินทุกท่านค่ะ พวกเรากลุ่ม
เอ็น พี Harmony
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ขนมไทยสร้างสรรค์ สานสัมพันธ์สร้างอาชีพ ดิฉันนางสาวภาวิตา พวงศรีแก้ว เป็นตัวแทนแกนนำ โดยมีครูที่ปรึกษา นางสาวอาริตาสุทธิศักดิ์ และนายธีทวัฒน์ปัญญาล่า ที่คอยให้ความช่วยเหลือ และให้คำที่ปรึกษาพวกเราค่ะ จนทำให้เกิดผลงานชิ้นนี้ขึ้นค่ะ และขอขอบพระคุณพระครูวาปี พัชรานุกูล รองเจ้าคณะอำเภอหนองไผ่ เจ้าอาวาสวัดหนองไผ่พิทยาราม ที่คอยให้คำแนะนำและหลักคำสอนธรรมะ ทำให้กิจกรรมของพวกเราสู่ผลสำเร็จค่ะ
ที่มาของการจัดตั้งโครงงานในครั้งนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นคุณค่าของเวลาที่น้องๆหลายๆคนควรได้ใช้ร่วมกับครอบครัวค่ะ ในปัจจุบันน้องๆนักเรียนหลายๆคนติดมือถือ คอมพิวเตอร์ สื่อโซเชียล และเกมออนไลน์ค่ะ กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นปัญหาตรงนี้ที่ไม่สามารถปล่อยผ่านได้ เลยคิดว่าควรรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งแกนนำช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่อไปค่ะ ขอเชิญหัวข้อต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ พวกเราได้ประชุมเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงกิจกรรมที่จะนำมาแก้ไขปัญหา โดยพวกเราได้สร้างแบบสอบถาม เพื่อสอบถามน้องๆว่าน้องใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับอะไร และอยากทำอะไร วัตถุประสงค์หลักนะคะ คือลดการติดโทรศัพท์มือถือและจอคอมพิวเตอร์ พวกเราได้ใช้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน สี่ร้อย คน มาเป็นเป้าหมายสำคัญในการทำโครงงานคุณธรรมของพวกเราค่ะ ซึ่งได้ข้อสรุปว่า พวกเราจะใช้กิจกรรมการทำขนมไทยสร้างสรรค์ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างน้องและคนในครอบครัวค่ะ
โดยที่กลุ่มของพวกเรานั้นนะคะ ได้ตกลงกันว่าจะทำขนมเมนูบัวลอยไข่หวาน เพราะเป็นเมนูที่ได้ช่วยกันทำหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการหั่นฟักทอง ปั้นแป้งบัวลอย หรือผสมแป้งบัวลอยค่ะ ซึ่งถ้าหากนำไปใช้กับกิจกรรมในครอบครัว ก็จะทำให้เกิดการพูดคุยกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากขึ้นค่ะ
พวกเราได้ลงมือทำขนมบัวลอย และอัดคลิปวิดีโอลงไปในช่อง YouTube เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนนำไปปรับใช้และทำตาม ขนมบัวลอยเป็นขนมที่ทำได้ง่ายได้ที่บ้าน สามารถทำให้คนในครอบครัวกินได้ด้วยค่ะ
หลักธรรมที่เราได้นำมาใช้คือหลักธรรมอริยสัจสี่สามารถนำไปปรับใช้และเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงได้ โดยมีความหมายว่า ความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์คือปัญหาหรือสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจ สมุทัยคือสาเหตุของปัญหา นิโรธคือเป้าหมายของการดับทุกข์มรรคคือวิธีการแก้ไขปัญหา คำสอนของในหลวงที่กลุ่มของพวกเรานั้นได้นำมาปรับใช้ในการทำโครงงาน คือการทำงานเป็นลำดับขั้น โดยเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่จำเป็นก่อนเป็นขั้นตอนแรก เมื่อสำเร็จแล้วก็เริ่มลงมือทำสิ่งที่จำเป็นในขั้นตอนต่อไป โดยใช้ความรอบคอบและความระมัดระวัง และสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการเริ่มทำโครงงาน คือการพูดคุยสร้างความเข้าใจกับสมาชิกในกลุ่มเพื่อให้ทราบถึงเป้าหมายและวิธีการที่เราจะทำ
ผลสรุปหลังจากนั้นนะคะ น้องๆได้นำกิจกรรมทำขนมของพวกเราไปปรับใช้เป็นการทำอาหารกับครอบครัว ได้พูดคุยกัน และส่งผลดีกับคนในครอบครัวมากขึ้นทำให้เห็นว่าโครงงานคุณธรรมที่เราจัดทำขึ้นนั้น เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ